อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง บ้านที่เคยครึกครื้นก็กลายเป็นบ้านร้างได้ ชีวิตที่เคยสดใส ก็ร่วงโรยได้เช่นกัน ทุกขัง การยึดติดถือมั่นไม่ปล่อยวาง ย่อมนำความทุกข์ เหมือนดวงวิญญาณที่ไม่ไปไหน เพราะยึดติดในอดีต อนัตตา ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ทั้งร่างกาย บ้านเรือน ทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งตัวตน ก็เปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขา สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน อย่าหลงติดอยู่กับอดีต สิ่งที่สูญสลาย เพราะจะทำให้ชีวิตเรากลายเป็นเหมือนผีในบ้านร้าง ที่ไม่ได้ก้าวไปข้างหน้า จงใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีค่า ปล่อยวางสิ่งที่ผูกพันแต่หมดอายุแล้ว และหมั่นเจริญสติ รู้เท่าทันกายและใจ ที่ตำบลเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคกลาง มีบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่ ตั้งอยู่ริมคลอง บ้านนั้นถูกทิ้งร้างมากว่า 30 ปี ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ เพราะล่ำลือกันว่าเคยเป็นบ้านที่เกิดเหตุฆาตกรรมยกครัว เจ้าของบ้านฆ่าภรรยาและลูก ก่อนแขวนคอตายอยู่ใต้ถุน กลายเป็นเรื่องเล่าขานชวนสยองไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านที่ผ่านไปในยามค่ำคืน มักได้ยินเสียงร้องไห้ เสียงเด็กวิ่งเล่น และบางครั้งเห็นเงาผู้หญิง ยืนมองออกมาจากหน้าต่างที่ปิดสนิท ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ คืนหนึ่ง มีกลุ่มวัยรุ่น4 คน ชื่อบอล ตั้ม ออย และแก้ม อยากพิสูจน์ความจริง พวกเขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่ชอบท้าทายเรื่องผี จึงวางแผนไปนอนค้างในบ้านร้างนั้นหนึ่งคืน เพื่อถ่ายคลิปลงโซเชียล ทันทีที่เดินเข้าไปในบ้าน ทุกคนสัมผัสได้ถึงกลิ่นเหม็นอับ เหมือนกลิ่นศพเน่าที่ฝังลึกในไม้ พื้นบ้านดังเอียดอาด ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ออยตั้งกล้องถ่ายวิดีโอ บรรยากาศตื่นเต้น แต่ภาพในกล้องจับเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลัง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แก้มซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียว เริ่มได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแผ่วเบาอยู่ในห้อง เธอเดินขึ้นไปพร้อมไฟฉาย พบเพียงห้องนอนเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น และตู้เสื้อผ้าไม้เก่าๆ แต่ประตูตู้กลับค่อยๆแง้มออก พร้อมเสียงกระซิบเหมือนคนพูดว่า มาเล่นกับพวกเราไหม แก้มกรีดร้องแล้ววิ่งลงมา ทุกคนเริ่มไม่มั่นใจว่าจะอยู่ต่อดีหรือไม่ แต่ด้วยความดื้อและอยากพิสูจน์ พวกเขายืนยันจะถ่ายต่อ เวลาประมาณเที่ยงคืน ไฟฉายทุกดวงดับลงเองหมด เหลือเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง ทุกคนรวมตัวอยู่ในห้องโถงด้านล่าง ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งอยู่บนชั้นสอง เสียงเหมือนหลายคน เสียงเหมือนเด็กกำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน บอลหยิบไฟแช็กจุดขึ้น ส่องไปยังบันได เห็นเงาเด็กตัวเล็กๆ หลายคนยืนเรียงกันอยู่ตรงราวบันได ทุกคนตัวซีด ปากแหว่ง มีเลือดไหลจากตา แต่ละคนหันมาพร้อมกันช้าๆ ก่อนส่งเสียงหัวเราะก้องไปทั้งบ้าน ตั้มทนไม่ไหว รีบวิ่งออกไปทางประตู ประตูที่เปิดทิ้งไว้กลับล็อกแน่นจากด้านในไม่มีทางออก ขณะที่ทุกคนพยายามหาทางหนีอยู่ ผู้หญิงในชุดไทยสีขาวก็ปรากฏตัวขึ้นกลางบ้าน ผมยาวปกหน้า เลือดเปื้อนเต็มอก เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยดวงตาแดงฉ่ำ พร้อมยิ้มแสยะแสยะ อย่าไปไหน อยู่ที่นี่ เป็นครอบครัวเดียวกัน ออยสั่นสะท้านจนกล้องตกพื้น ภาพที่บันทึกได้คือหญิงสาวคนนั้นกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ๆ ช้าๆ ก่อนดับวูบกลายเป็นเงาทะมึนพุ่งเข้าหาพวกเขา แก้มเป็นคนเดียวที่ตั้งสติได้ เธอหยิบสายสิญจน์และพระเครื่องออกจากคอมาสวดมนต์ เสียงกรีดร้องของหญิงดังลั่นสะท้อนทั่วทั้งบ้าน เด็กๆหายไปทีละคน แต่ไฟในบ้านกลับลุกโชนสว่างวาบเผยให้เห็นภาพเลือนรางของครอบครัวที่ถูกฆ่าเลือดท่วมทั่วห้องโถง เสียงกระซิบดังขึ้นรอบด้านว่า อยู่กับเราตลอดไป รุ่งเช้า ตำรวจและชาวบ้านเข้ามาตรวจสอบ พบเพียงกล้องวิดีโอที่ตกอยู่กลางบ้าน พร้อมข้าวของบางส่วน แต่ไม่พบร่องรอยของวัยรุ่นทั้งสี่คนเลย ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปไหน เมื่อเปิดกล้องดู ภาพสุดท้ายคือใบหน้าของหญิงชุดขาวยิ้มกว้าง กรามอ้าฉีกผิดรูป ก่อนกล้องดับไป จากนั้นเป็นต้นมา บ้านร้างริมคลองหลังนี้ถูกปิดตาย ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาอีกเลย แต่ในยามค่ำคืน ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงหัวเราะของเด็ก และเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆว่า อย่าไปไหน อยู่กับเราที่นี่ตลอดไป